สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณีตะเพียนทอง อยู่บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคมของตำบลท่าค้อ ขอเชิญชวนท่านผู้ชมรับชมการบูรณาการ การขับเคลื่อนขจัดความยากจน การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลท่าค้อ จังหวัดสระบุรี เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ
เราชาวสระบุรีคนจนไม่มีทั้ง13อำเภอ เราชาวสระบุรีคนจนไม่มีทั้ง13อำเภอ ประเสริฐเลิศเลอ ประเสริฐเลิศเลออยู่ดี กินดี คนจนพ้นจากทุกข์ได้อยู่เย็นเป็นสุขเกษมศรี อาชีพหลัก อาชีพเสริมรายได้ต่อเติมทั้งตาปีทุกครอบครัวมันคงอยู่อย่างยืนยงกันทุกพื้นที่รักกันสมานสมัครทั้งรู้รักสามัคคี รวมพลังพรังพร้อม สิ่งแวดล้อมเราก็ดีรักชาติศาสตร์กษัตริย์รักชาติศาสตร์กษัตริย์จังหวัดสระบุรี เราชาวสระบุรีคนจนไม่มี
นโยบายช่วยเหลือคนจนอย่างตรงจุดมหัศจรรย์อย่างไร
ครับหน่วยงานทางเทศบาลนะครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ภาคเอกชนได้ร่วมกันมา บูรณาการร่วมกันในการที่จะมาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของบ้านที่เริ่มตรงเกณฑ์นะครับแก้ไขในวันนี้ก็มีความยากจนมาร่วมกัน
รัฐบาลจะวิเคราะห์ปัญหาความยากจนเจาะจงไปถึงระดับครอบครัว และจะส่งเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์เข้าไปตรวจสอบและพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว พูดคุยและเก็บข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับสุขภาพ รายได้ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต รวมไปถึงปัญหาความลำบากที่ประสบอยู่ความเป็นจริง ปรับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เท่านั้น จะปลูกอะไร จะเลี้ยงอะไร ต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ จะเพิ่มรายได้ทางไหนต้องหาทางที่ดีที่สุด เพื่อช่วยให้ประชาชนร่ำรวยให้ได้ บางหมู่บ้านสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว บางหมู่บ้านต้องสร้างถนนและสะพาน เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายให้ผลผลิต ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถทำงานได้ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพคนชราจากรัฐบาล ส่วนผู้ที่ขาดทักษะทางวิชาชีพ ก็จะได้รับการอบรมเสริมสร้างอาชีพ นี่คือทำไมถึงต้องลงแรงมากขนาดนี้ เพราะแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไป บางคนมีเงินทุนน้อย บางคนขาดทักษะการทำงาน บางคนต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชรา และแม้แต่การสัญจรของหมู่บ้านก็ไม่สะดวก ในขณะเดียวกันยังมีผู้คนกว่า 700 ล้านคนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากบนโลกใบนี้ จะทำอย่างไรเพื่อลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนจึงช่วยบรรเทาความยากจนด้วยการสร้างแผนปฏิบัติการ ตามสถานการณ์ของหมู่บ้านและบุคคลที่แตกต่างกัน คือความแม่นยำของนโยบายนี้
ตำบลท่าคล้อ ตำบลเข้มแข็ง ตำบลท่าคล้ออยู่ห่างจากอำเภอแก่งคอยไปทางทิศเหนือระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร พื้นที่ประมาณ 11,440 ไร่หรือประมาณ 105 ตารางกิโลเมตร ตำบลท่าคล้อเดิมเป็นป่าใหญ่ล้อมรอบด้วยภูเขาสลับซับซ้อนนอนติดต่อกันเป็นเทือกเขายาวสมัยก่อนบริเวณแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้ยืนต้นนานาชนิด เหตุที่เรียกตำบลท่าคล้อเพราะมีต้นไม้ปกคลุมมากมาย และมีไม้หลายพันมีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไม้ค้อหรือไม้คล้อเลยทำให้เรียกชื่อตำบลนี้ว่าตำบลท่าคล้อ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปค่ะ และขอเชิญรับชมการบูรณาการงานตำบลในตำบลท่าค้อได้ในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ